วันนี้ก็มาที่ร้านในเมืองนะครับ ร้านเล็กๆนะครับ วันนี้มาอีกวันหนึ่งนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูข้อแตกต่างของบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์และเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ แต่เราต้องดูใกล้ๆนะ เวลาออกมาแล้วมันจะแบบใกล้เคียงกันมาก ดูเลยนะคะ อันนี้คือเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ จะดู แบบนี้ แต่ถ้าเจ้ากรุงเดนมาร์กจะมีสีชมพูข้างในนี้นะคะ ดูใบแล้วก็กระดูกนะคะ จะออกสีชมพู
โอ้อาจารย์ใกล้เคียงกันเนาะ
อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ
โอ้ดูยากเหมือนกันเนาะ
ใกล้เคียงกันมากนะคะ ดูให้ดีนะคะ
โอ้
อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ
โหใกล้เคียงเลยครับ
ความแตกต่างค่ะ
ตัวนี้ก็ตัวนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์
อันนี้เจ้ากรุง
เดนมาร์กค่ะ
นี่เจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับ
ค่ะ
อันนี้เจ้ากรุง
อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ
ไกเซอร์นะครับ
ค่ะ
คล้ายกันมากเลยครับเพื่อนๆครับ มือใหม่ต้องดูใช่ไหมครับ
ค่ะ เล็กๆเดี๋ยวนะตัวนี้ออกใหม่
อ๋อนี่ที่ออกใหม่ใช่ไหมครับ
นี่ออกใหม่มันจะ อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กนะ เนี่ยอันน้อยๆนี่คือเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ แล้วภาพนี้ คือเจ้ากรุงไกเซอร์ แต่เราดูใกล้ๆสังเกตดีๆนะคะ มันจะแตกต่างกันนิดเดียวเอง
อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กนะ
ค่ะ อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์
อันนี้ก็
อันนี้เดนมาร์ก
อันนี้เดนมาร์ก
ค่ะ
อันนี้ใบเล็กเดนมาร์กอันนี้ไกเซอร์นะ
ใบเล็กและใบออกใหม่ ค่ะ
โอ้ อันนั้นจะเข้มกว่านะ
ค่ะ เข้มกว่า
เดนมาร์กจะเข้มกว่าใบเล็ก
อย่างนี้อย่างของไกเซอร์บริเวณนี้จะเป็นสีขาวนะคะ อันนี้เป็นสีขาว แต่ถ้าเจ้ากรุงเดนมาร์กตรงนี้จะเป็นสีชมพู นะคะ